สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเก็บตกหว่านปลานะคะ พี่น้อง สระปลาเฮาสูบเมื่อวานนี้มันบ่แห้งจ้ะยังเหลือน้ำอยู่บ่สามารถเก็บปลาได้นะคะ ไอ้ดอกรักเราก็สิพามาหว่านปลาจ้า บาทแรกเราได้ปลากดไปแล้วนะคะ พี่น้อง หิวเด้อันนี้ก็หิวกะคุน้ำก้นตรงแรงตรงแรงแหวงซี่ล่ะจ้า หาอยู่หากินตามบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เก็บปลากระเดิด ไปเฮ็ดปลาแดกก่อนเด้อ มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า มาหว่านปลาซอยแล้วแน่ มาหว่านปลาซอยไอ้ดอกรักแน่ มาลุ้นกันจ้าว่ามื้อนี้จะได้ปลาบ่นะคะ พี่น้อง เมื่อวานได้ปลาสิบกิโลค่ะปลานิลปลากดสองกิโลปลาค่อใหญ่โตหนึ่งเบิดสามีปลาค่อใหญ่อยู่โตหนึ่ง ว่าบักหอยหลายหลายพี่น้องบักหอยมีแต่โตใหญ่ๆมาจ้ามาหว่านปลาซอยแน่ <coughs> หาอยู่หากินตามบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องเบิ่งบักหอยมีแต่หน่วยใหญ่ๆบักหอยจูบมีแต่หน่วยใหญ่ๆมีแต่หน่วยพุ่นน่ะพี่น้องบักหอยจูบสวนข้อย ตั้งแต่เป็นอันสามาบ่เคยงมจักเทื่อมีแต่ซื้อมาปล่อย เบิ่งหน่วยมัน บักหอยจูบสิเก็บไปไว้ถ้ากินนะคะ เอาใส่ถังนำกัน แดดเปรี้ยงเปรี้ยงค่ะพี่น้อง รวมกันค่ะ รวมมิตร จักหน้าหนาวแนวใดเนาะ แดดคักแดดแน่ สาใหญ่ปานนี้ก็บ่มีปลาเด้อพี่น้อง ปลาหนีเบิด หุ่นหมามันก็มาให้กำลังใจ อ่า มึงบักหอย มีแต่หน่วยใหญ่ๆ มาลุ้นว่าเราสิได้บ่เด้อพี่น้อง อืมผุนปลาตายคาขี้ตม ถ้าน้ำบกสิได้อยู่ สูบน้ำบ่บกนะคะ ได้ปลากระเดิดพี่น้อง เอาไปเฮ็ดปลาแดก ปลาแดกปลากระเดิดห่ออันโตแดงจนพูน คุณน่ะบักหอยมันจะหน่วยใหญ่ ว่านปลาบ่ได้ก็ว่านบักหอยนี่แหละ อืม ย่างลงมาก็ตกขี้ตมไปเทื่อนึงแล้วพี่น้อง รีบ รีบรองเท้าบูท เอ้า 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 ปลาอิหยัง คือปัวบ่ดึง มานำอยู่บ่ คือทรงบอน หาเก็บบักหอยก่อนเด้อ นะบักหอยมันจะมียังไง ตามลงขี้ตมอีกซะ เอาโชว์ดู
เรืออะไรกัน เกียดเดียวก็ได้
อืม ปลาหยังมัน ปลานิล ลูกปลาพันปลา <laughs> เอ้ยอย่าดีดขี้ตม <laughs> เต็มหน้าแม่ละ ปลาเข็งปล่อยหลายๆเลยบ่ได้เลย ว่านมีปลาเข็งตัวหนึ่งว่ะ ตานี่บักหอยอันใหญ่ พุ่นน่ะบักหอยกิ่งไปมีแต่หน่วยโคโลเกเร น้ำเก็บบักหอยก่อนนะพี่น้อง แต่ละเห็นอยู่นี่ นะ
เดี๋ยวของถ่ายยินเก็บที่ฟังนี่ยังมาฟัง
อืม
ลากไก่ก็ได้
โปรดสังเกตแดดนะคะพี่น้อง ตอนนี้ใกล้สิเป็นลมแล้วจ้า มาเก็บปลาซอยนะเด้อ สูบไว้จ้า จักหน่อยปีใหม่ก็สิ หนีไปอยู่ในเมือง สูบไว้ให้เขาลัก เดี๋ยวบาดสุดท้ายสิเอามาให้เบิ่งนะคะพี่น้องว่าได้หลายบ่นะคะ